สวัสดีครับช่องหาแร่แปรธาตุนะครับ คลิปนี้เรามาดูคตขนุนกันดีกว่านะครับคตขนุน ก็คือตัวนี้นะครับ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ย ผมจะขัดอีกข้างนึงเนาะ ให้มันเงาลองให้มันวาวให้มันเงาดู แล้วผมก็ถ่ายรูปลง Google ถาม Google นะเนาะ ว่านี่มันคืออะไร Google ตอบว่าเป็นคตขนุนนะครับ ซึ่งมันเป็นใยแก้วสีทองเหมือนใยขนุนนะเหรอใช่ไหม Google ถึงเรียก คตขนุน เดี๋ยวผมจะปรับจะขัดแต่งด้าน ทั้งหมดเลยให้มันสวยงามทำเป็นอะไรดีเพื่อนๆทำเป็นรูปหัวใจไหม แต่ก่อนอื่นเรามาวัดค่าความแข็งกันดีกว่า ว่ามันแข็งเท่าไหร่คตขนุนนะครับ ด้วยเครื่อง เครื่องอะไร Direct Diamond Selector นะครับ มาวัดดูดิ มาดูตัวนี้ด้วยอันนี้ เป็นพลอยดิบเนาะ พลอยดิบ เราวัดค่าของมันซิว่าจะเท่าไหร่ เราเอาเครื่องมาวัดพลอยดิบดูกัน พลอยดิบ7 ตั้งที่3ขีดนะครับ7โมสเกลนะครับพลอยดิบ ตอนนี้มาดูคตขนุนแล้วมันจะขึ้นเท่าไหร่7เหมือนกันนะครับโอ้7โมสเกลแสดงว่าแข็งเนี่ยเนาะ7นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามา ปรับแต่งกันดีกว่า ก็โอเคเนาะได้คร่าวๆละ ขึ้นรูปได้คร่าวๆละ ข้างหน้าก็เป็นรูปหัวใจหน่อยๆข้างหลังก็ เป็นโค้งๆมนๆเนาะ เพื่อจะเอาไป อนาคตข้างหน้าเผื่อใครอยากได้ไปซื้อไปทำแหวน ทำอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวต่อไปก็ แต่งให้สวยแล้วก็ เจียระไนให้เงา ให้มันสวยงามสวยงามให้มันเงาเหมือนข้างหน้าเนาะ เพื่อนๆแล้วก็ทำไปเรื่อยๆจริงๆอ่ะศิลปะที่ สวยงามที่สุดบนโลกใบนี้ผมก็ว่าศิลปะที่ มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอะเนาะเพียงแต่มนุษย์ก็ รู้จักเอามันมาเห็นคุณค่าของมันเอามาแสดงให้มนุษย์ด้วยกันเห็น ความงามของมันมันก็จะมีคุณค่าเนาะ ก็รู้มามนุษย์ก็รู้จักปรับแต่งเอามาปรับแต่งให้มันสวยงาม คือมาทำให้มันมีค่าให้คนอื่นได้มองเห็นด้วยตามันก็มีค่าใช่ไหม แต่ถ้ามันทิ้งอยู่กับธรรมชาติไม่มีใครเห็นมันก็ไม่เห็นความงามความสวยงามของธรรมชาตินะเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเรา เจอมันเราเอาขึ้นมาปรับแต่ง ให้มันมีคุณค่าให้มองเห็นสายตาความงามของมันนะเนาะ มันก็จะมีค่าเนาะศิลปะที่สวยงามที่สุดก็คือศิลปะที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินี่แหละเพื่อนๆดูสิ โอเคเดี๋ยวก็ขัดเงาไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้คือสุดท้ายคือขัดเงาครับเพื่อนๆยิ่งเราขัดนานใช้เวลาขัดนานๆใจเย็นไปเรื่อยเนาะมันก็จะเงาขึ้นเป็นกระจกไปเรื่อยๆเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดู โอเค ก็ เอาคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ทำคลิปเสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเก็บงานรายละเอียด ขัดเงา อีกทีนึงนะครับ ว่า คตขนุนคตขนุนผมดูใน YouTube ไม่รู้ว่าเขาเอาข้อมูลมาจากไหนหมอหรือว่าหมอศาสตร์สายเวชศาสตร์คนไหนเอามาทำมาลง เห็นว่าคตขนุนเนี่ยเป็นคตที่หายากที่สุด1 ใน 10นะครับ1 ใน 10เป็นคตที่หายากที่สุด ใช่ไหม กล้องมันจับ อันนี้ไม่ได้ มันจับความเงาความวาวไม่ได้ เย็นน่ะมันเย็นมากเลยเพื่อนๆแข็งมันแข็ง เป็นเพชรเลย ทำไมมันเย็นจัง สวยไหม เอาเจาะ ทำจี้ตะขอใส่ห้อยคอก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ เอาไป ทำแหวน ทำแหวนจะใหญ่ไปไหม ใครสายมูใครสายมูสายเวชศาสตร์นะครับนี่คือคตขนุนนะครับสายมูสายมู สวยไหม เดี๋ยว พอขัดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวตอนมีแดด เราค่อยถ่ายลงให้ลงอีกทีดีกว่าเนาะเพื่อนๆเนาะโอเคนะครับก็ ขอบคุณที่ ติดตามแล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับคตขนุนคตขนุนเป็นคตที่ หายากที่สุด1 ใน 10นะครับเป็นคต1 ใน 10ที่หายากที่สุด ลายฝั่งนี้สวย มันจะเป็นเส้นไหมสีทองเลยเพื่อนๆเห็นไหม ฝั่งนี้ก็สวยนะ แต่ยังเก็บเงารายละเอียดยังไม่พอนะครับ ต้องเก็บให้มันเงาให้มันละเอียดมากกว่านี้ คตขนุนคตขนุนรูปหัวใจ ก็ มีความสุขเพลินดีนะครับ ใครต้องการใครสายมูใครต้องการติดต่อได้นะครับ สวัสดีครับ